บัดนี้เป็นครั้งที่ 73 ตรงกับวันที่ 21 มกราคม ข้าพเจ้า นายสุนทร ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบทต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิอสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโส อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะสัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตโขภิกขโวตัตตะ ภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทีวะเนตานิคเหตวาอินทรียานิอรคันติปัณฑิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คามิสันติอปายะภูมิงปหายะปานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุวามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสะสูโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมตะไมหังเอตรติเยปิเตภิกขเวภวิสันติ นะอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตรติอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนักสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติ เตภิกขู โขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภควาเอตะพะโวจะสิโลกมานุกัสสามิยะถะมะภุมาตทัสสิตาเยติเยสิตาคิริรัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหารวสาลีนาโลมะหังสา พิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุธาวิปัสสนะมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอามันตยิสถาสวเกสาสเนนเตเทวกายาอภิกันตาวิวิชานาทภิกโวเตจาอาตัปปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสะตมัทธขุงสหัสสังอะทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัตตขุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาทเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเยโวหังคิตยิสามิกิราหิอนุปุปโสสตสหัสสาวยขาภุมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอิเจเตโสระสหัสสา ยขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยตังตะ พิโยนังสะตะสหัสสังยขานังปะ ยิรูปาสติกุมพิโรราชคะหิโกสุปาคสะมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตโทปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติอุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตาระโททักกิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทันทัลละมานะอสังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจัตวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินุมันทุนิมันนุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทัพโพนนุราชาชโนสโพ อาคูบัญจะสิโขเจวะติมหารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนหันทัพภาสหราชุภิโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลสตราอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสามิติงวนังเยนาคราเชส สหสาหารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวันะมัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเสมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวาหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาสโรวาสวัตเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิตติสุติติจะปหาราโทปุณมูจีสหสัจจัญจะพะนิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนายหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธปุปาขมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสะมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสสาสห เมตตาการุ นากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะสถากยาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูบันทวลากา วัสุนังวาเสโถสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโทสัสเสเตทะสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาริวะยติชกาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยารุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตทะสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอมานามหาสมนามานุสามานุสุตมาคิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะสถากยาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังสุกาการุมหารุณาอาคูเวคะสสาสหะโอทาตะคายหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสมัทธาทะ สทามัตตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะระนิโตติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุธัมมปะระมะโต ระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมารโรติโสจะสุปาคสะมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันตุงพิสมากายโยยสัสสิโสทัตเตเรทะอิสราอาคูปัจจกปัจจปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเจจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสมันทิยังเอทะคันหะ ทะมันทะทะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปะริวาเรทะมาโวมุญจิตทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิมานินาตะละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาวะปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโธอะสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสราสาวเกสาสเนนเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุทธาพุทธัสสสาสนังเวตะราเคปิห หิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปรกร นะโมเมพุทธเตจัสสารัตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานะปสีเทวานารยะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยขะพลละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลละนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีสัจจะภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคี ชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัจคนนตุรงสุกระภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณสุทธิรรีชยชยสุขาทุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังคราชรัญญาภวัคเค ชยชยวรุณยักเขชยชยระกเสพุสุระพุชเตชา ชยชยพมเมนะทัคนาชยชยราธิราชศาสชัยราชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหารินเทวาชยชยพมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโกจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิปาสะ สิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเจเชนะโอตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตยังมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยสทาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอายังมารสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอายังมารสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอายังมารสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอายังมารสจาปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอายังมารสจาปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสกเกสะพระพุทธานังอคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตสัจจุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเตปนักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตัตเถปทักขิเนเตอัทธลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพพีหิยาติภิสุนันตุโผนโตเยเทวาอาสมิงฐาเนอาทิคตาทิขายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังอายากาเจปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุสัมมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหากาโลปะโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุจยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนาคบิณฑิกัสสะอาราเมตัตโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาวะ ธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาตถาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิธัมมโวจะภควะตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอนุ อภินันทุนติวสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนั้นว่าขเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมมหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังสตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภูเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้แม้ความรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโน สังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีแสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจเจเวคณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังวัสสะมยาม มาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความ ตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายวาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันกระทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน อาริงกรังอิวะประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันตินิรุเตสัง นิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่ มริงสุจัมมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัดเทวหังมริสาเมเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโหนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาตถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสพเพปิสาสพเพยักขาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิกะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงอโรนเตถะ วิหารมันดเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทัชชาตาอัทโวปปาติกานิยาลิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุเจรังจะตังธรรมโมตธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสัมปสันนาโห ตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน สัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทเนง มาตาปิตาจะอัตชัง นิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาชนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยาทานังทันตุสัทธยะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขอข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ <coughs> ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอุณานุภาพแห่ง มงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเทอญสาธุ